สวัสดีครับ กลับมาพบกับ The Trend is Your Friend Channel กันอีกครั้งนะครับ วันนี้วันศุกร์สุดสัปดาห์ที่ 26 สิงหาคมนะครับ ก่อนที่เราจะไปรีวิวตลาดหุ้นขอแจ้งเพื่อนๆก่อนนะครับว่านี่ไม่ใช่การแนะนำการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพียงการศึกษาพฤติกรรมของหุ้น และก็รวมถึงการใช้ trendline เท่านั้นนะเพื่อนๆก่อนที่จะลงทุนก็ต้องศึกษาข้อมูลก่อนตัดสินใจลงทุนกันด้วยนะครับเอาละครับวันนี้ตลาดหุ้น sideway นะครับมีบวกสลับลบตลอดทั้งวันเลยนะครับวันนี้สุดท้ายปิดบวก 1 จุด นะปริมาณการซื้อขายอยู่ที่ 68,000 ล้านนะครับก็ค่อนข้างกลางๆนะครับไม่น้อยแล้วก็ไม่เยอะจนเกินไปนะ ก่อนหน้านี้เราเคยรีวิวตลาดหุ้นแล้วนะครับเรามาดูโทนของตลาดหุ้นสักเล็กน้อยว่าณตอนนี้อารมณ์ตลาดเป็นอย่างไรนะครับเบื้องต้นนะครับที่เราเคยคุยกันว่าเดือนที่แล้วเนี่ยตลาด sideway sideway down ใช่ไหมครับอันนี้จะปิดเดือนแล้วนะ sideway sideway down และสุดท้ายเนี่ยสามารถทะลุกรอบ downtrend ตรงนี้ได้นะฮะตัวเซตเองก็เลยเปลี่ยนแนวโน้มเลยนะฮะตอนนี้ก็เลยมี แรงซื้อค่อนข้างเยอะเพราะทุกคนก็ต้องเก็งแล้วแหละว่าเนี่ยมัน break downtrend แล้วมันก็ต้องเปลี่ยนเทรนนะมีโอกาสเปลี่ยนเทรนเป็น sideway ก่อนหรืออาจจะกลับตัวเป็นขาขึ้นเลยก็ได้อันนี้เพื่อนๆก็ติดตามกันดูนะครับว่าตลาดจะเคลื่อนที่แบบไหนนะครับแต่ล่าสุดแล้วเนี่ย break downtrend ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ แล้วจุดถัดไปที่เป็นแนวต้านล่ะคือตรงไหนนะที่เราตีกันไว้ก็คือบริเวณ 61.8% นะเริ่มแรกก็ติดแล้วร่วงหนักเลยนึกว่ากลับตัวเรียบร้อยแล้วแหละแต่สุดท้ายวันนี้ก็ดึงขึ้นมาได้สวยนะดึงขึ้นมาได้ค่อนข้างสวยเลยแต่ว่าสัญญาณก็อ่อนนะครับเป็นสัญญาณ ค่อนข้างใกล้เคียงกับโดจิเลยนะหมายถึงว่ามีทั้งแรงซื้อแล้วก็แรงขายสู้กันอยู่เพราะฉะนั้น ก็จะค่อนข้างตึงหน่อยใครเล่นหุ้นอยู่ตอนนี้มันอาจจะมีตัวที่บวกก็บวกแรงเลยตัวที่ลบก็ลบเยอะเลยนะอย่างวันนี้อย่างกรณีวันนี้ตัวที่ลงเยอะๆหน่อยก็จะเป็นตัวคาราบาวนะฮะเรามารีวิวกันเล็กน้อยนะคาราบาวก็ลงมาเยอะเลยหลังจากภาคบ่ายนะเขามีประชุมนักวิเคราะห์นะตอนเช้าบวก107อยู่เลยนะตัวนี้ผมก็ตามอยู่ตอนเช้าบวก107นึกว่ากลับตัวแล้วเพราะว่าเมื่อวานเนี้ยปิดโดจิเลยนะก็คิดอยู่ว่าเฮ้ยมันจะกลับตัวได้ไงเนื่องจากว่าวันนี้มัน มีปันผลพอดีมันก็ต้องเจอ dilution effect สักเล็กน้อยนะแต่ตอนเช้าเล่นแข็งมากนะปรากฏว่าภาคบ่ายมีประชุมนักวิเคราะห์โทนออกมาไม่ค่อยดีในเรื่องของงบไตรมาส3นะงบไตรมาส3รู้สึกว่าจะสะดุดเล็กน้อยนะครับแต่คิดว่าน่าจะกลับมาดีได้ในไตรมาส4นะก็เลยมีแรงขายทำกำไรลงมาก่อนนะประกอบกับตัวเทรนทางเทคนิคนะก็มีหลุดเทรนด้วยนะแต่หลุดเทรนระยะสั้นก็ไม่น่ากลัวเท่าไหร่หรอกเพราะว่าหุ้นมัน sideway sideway up นะ ตอนนี้ หุ้นก็เลยลงมาทดสอบที่ low เดิมนะฮะ102อันนี้ดูไม่ยากนะครับเพื่อนๆน่าจะดูเป็น อันนี้เราคุยกันบ่อยแล้วนะ เวลาหลุดแนวรับเนี่ยก็จะมาหา low ถัดไปนะ low ถัดไปมันก็มีหลาย low เลย พูดง่ายเลยตัวนี้เนี่ยมีแนวรับค่อนข้างเยอะ นะ low สุดก็ 96.75 นะฮะ หรือเอาดีๆเอาง่ายๆไม่ควรต่ำกว่า100อ่ะ ถ้าต่ำกว่า100 sentiment ก็อาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เพราะว่ามีเรื่องของงบไตรมาส3ที่คาดว่าจะไม่ค่อยดี ไม่ค่อยดีจากอะไรนะ ไม่ค่อยดีจากหนึ่งเลยก็คือ ที่อื่นเนี่ยเขาทำโปรโมชั่นค่อนข้างเยอะ แต่ว่าทางคาราบาวเนี่ยเขาแจ้งว่าเขาไม่ได้ทำโปรโมชั่นเยอะทำให้รายได้เขาเนี่ยน่าจะลดลงนะ ประกอบกับทางรายได้จากการส่งออกไปขายที่พม่า อันนี้ก็ติดประเด็นเรื่องของการ ปรับเกณฑ์ใหม่ของสินค้านำเข้าของรัฐบาลทหารของพม่า นะครับ เขามีปรับเกณฑ์สินค้านำเข้าใหม่นะ ทางคาราบาวเองก็เลยติดนิดหน่อยนะ แต่เชื่อว่าจะกลับมาได้ดีในไตรมาส 4 นะ เพราะฉะนั้นลงมาก็มองเป็นการซื้อมากกว่านะ ในเรื่องของ Fundamental คิดว่าลงมาก็น่าซื้อนะ ส่วนเทคนิคเองก็คล้ายๆกันแหละ เพราะว่ามันลงมามัน sideway ชัดเจนนะฮะ sideway ตอนนี้ก็มีสิทธิ์ที่จะดึงกลับไปทำ high เพราะว่าทุกครั้งที่ดึงกลับเพื่อนๆเห็นไหมฮะ ทำ high ใหม่ทั้งนั้นแหละเพราะฉะนั้นลงมาตรงนี้ก็คิดว่ามีโอกาสทำ high อยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ก็ต้องระมัดระวังนะเพื่อนๆคนไหนที่ กำลังเล็งๆตัวนี้อยู่ก็ลองดูนะฮะมีหลายราคาเลยว่า bottom รอบล่าสุดก็จะเป็น102แต่จากไปก็น่าจะ100ถ้วนนะฮะแล้วก็99 98มั้งประมาณนี้นะสำหรับคาราบาวถ้าหยิบถูกตัวหุ้นก็ขึ้นเลย หยิบผิดตัวหุ้นก็ลงนะสำหรับวันนี้ถือว่าเล่นยากนะ เรามาตามโอ้โหตัวนี้ผมเปิดเห็นแล้วก็ตกใจเหมือนกันนะเป็นตัวที่ ซื้อถืออย่างเดียวอ่ะซื้อแล้วก็ขึ้นมาทั้งเดือนเลยโอ้โหมหัศจรรย์จริงๆ ตัวนี้ถือว่าขึ้นมาในระดับที่โอ้โหเป็นตัวใหญ่นะขึ้นมา 25% ถือว่าสูงมากนะครับ ในระยะเวลา 13 แท่ง ก็โอ้โหประมาณเท่าไหร่อ่ะ ครึ่งเดือนประมาณสัก 2-3 วีคนะครับก็ถือว่า แข็งแรงมากแข็งกว่าตลาดเล่นไม่สนใจตลาดเลยตลาดเขามีขึ้นสลับย่ออันนี้เล่นขึ้นอย่างเดียวนะไทยออยล์ก็เหมือนกัน โอ้กลุ่มพวกนี้นี่แข็งแกร่ง นะต้องยอมรับว่ารอบนี้พลังงานถือว่าเล่นได้ดีแล้วก็ทำตลาดขึ้นรอบนี้เลยด้วยซ้ำ นะครับปตท.ดูสิครับโอ้โห นานๆทีจะเห็นการปรับตัวขึ้นของปตท.ในลักษณะแบบนี้นะฮะเรามาดูว่ากี่เปอร์เซ็นต์นะ 15% นะครับ หุ้นใหญ่นะครับโอ้โหหุ้นใหญ่ขึ้นมา 5 บาทนะหรือประมาณ 15% ถือว่าสุดยอดนะหุ้นที่ โอ้โหเป็นหุ้นขวัญใจมหาชนนะ OR ล่ะเป็นไง OR ก็ขึ้นอยู่เหมือนกันจาก 25 มา 27 นะ ก็ถือว่าใช้ได้แต่ละตัวขึ้นดีหมด ถามว่าซื้อตรงนี้ทันไหมเพื่อนๆไม่รู้นะเพื่อนๆก็ลองดูว่าโซนปัจจุบันเนี่ยคือ ง่ายๆเราก็เห็นแล้วว่าตรงนี้มันไม่ใช่จุดซื้อใช่ไหมคือใครจะซื้อก็ต้องไปดูหุ้นรายตัวเองอ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นอย่างนั้นมากกว่าเนาะเพราะว่าจังหวะนี้ก็ราคาไม่ได้ถูกแล้วนะราคาไม่ได้ถูกแต่ถ้าใครมองว่ามันคือการ break down trend ใช่ไหมครับ ก็จะต้องเบสแล้วว่าตอนนี้กำลังมุ่งมาทดสอบบริเวณ 1,663 จุด บวกลบแล้วก็เหลือบวกประมาณ 20 จุดนะ บวกประมาณ 20 จุด เป็นแนวต้านใช่ไหมครับ แต่ถ้า downside ล่ะ downside เท่าไหร่นะ ถ้าลงมาทดสอบจริงเนี่ยก็อาจจะลงมาทดสอบประมาณ 1,580 นะ ประมาณ 1,580 ซึ่งก็จะ อาจจะปิด gap บริเวณนี้ก็เป็นได้นะครับหรือลงมาทดสอบที่ low นี้แล้วไม่ทำ low อาจจะลงมาได้สักครึ่งหนึ่งแล้วก็ดึงกลับเพราะว่าถ้าหุ้นจะขึ้นเนี่ยมันก็ต้องไม่ทำ low ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะจินตนาการเอาเลย สำหรับวันนี้สิ่งที่ต้องตามนะก็คือประเด็นของการ แถลงของเฟดที่สหรัฐอเมริกานะครับเขามี meeting ตัวแจ็คสันโฮลกันเพื่อนๆก็รอติดตามนโยบายการเงินของสหรัฐว่าจะเป็นอย่างไร ดูง่ายๆนะครับว่าโทนของการ ปรับเร่งขึ้นอัตราดอกเบี้ยเนี่ย มากน้อยแค่ไหนถ้าดูแล้วเนี่ยเฟดมีความตั้งใจที่จะปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยค่อนข้างเยอะกว่าที่เขาคาดการณ์เนี่ยตลาดหุ้นก็ทิ้งระเนระนาดนะแต่ตลาดหุ้นไทยจะทิ้งไหมอันนี้ไม่รู้นะเพื่อนๆดู fund flow เนี่ยก็ถือว่า fund flow ของเม็ดเงินต่างชาติเนี่ยเข้ามาต่อเนื่องหลายวันแล้วด้วยนะมีวันนี้แหละที่ติดลบวันแรกนะเพื่อนๆเห็นไหมครับอันนี้แท่งเขียวหมายถึงว่าต่างชาติซื้อนะ แต่นี่คือวันนี้เป็นแท่งแดงแท่งแรกนะครับต่างชาติขายไป666ล้านบาท นะจริงๆต่างชาติขายแท่งแรกจะขายต่อเนื่องไหมก็มีสิทธิ์นะเพราะว่าเวลาเกิดแท่งแรกก็มีการ เริ่มมีแหละ พูดง่ายๆเลยคืออาจจะกลับตัวเป็นขาลงไหมเพื่อนๆก็ติดตามดูเพราะว่าฝรั่งเดือนนี้ถือว่าซื้อ โหดมาก 52,000 ล้านแค่เดือนเดียวนะ อ๋อนี่ยังไม่ปิดเดือนเลยนะอีก 2-3 วันทำการนี่ก็ถึงจะครบเดือนแต่ว่า เฉพาะเดือนนี้ถือว่าซื้อเยอะมากซื้อ1ใน3ของทั้งปีเลยนะครับ ซื้อแทบจะ1ใน3ของทั้งปีเลย เราก็ต้องจับตาว่าฝรั่งเขา ทำไมถึงกล้าซื้อในบริเวณนี้นะฮะหรือตลาดหุ้นจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่าไม่ทราบนะเพื่อนๆก็ติดตามข่าวสารแล้วก็ถ้าอยากรับชมข้อมูลดีๆฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับวันนี้มีเท่านี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ